สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI นะครับก็วันนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการ clean กระเป๋า Prada ที่เป็นกระเป๋า nylon bag นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อาจจะเห็นผมใช้ Prada ค่อนข้างหลายชิ้นแล้วนะก็ตามจริงแต่ก่อนไม่ได้เปิดใจกับ Prada ที่เป็นกระเป๋าใหญ่ๆเลยนะครับก็จะเป็นพวก small leather goods บ้างนะครับแล้วก็โดยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้แคร์เพราะเป็นขนาดชิ้นเล็กๆอะไรเงี้ยก็ใช้ไปไม่เคยจะทำความสะอาดเลยนะครับแต่ว่าพอมาใช้ชิ้นใหญ่ๆก็จะเป็นพวกกระเป๋า messenger bag แล้วก็ tote bag ที่เคยรีวิวไปนะครับก็เริ่มมาดูในเรื่องของการทำความสะอาดบ้างนะครับวันนี้ก็เลยจะมาแชร์ trick วิธีการทำทำความสะอาดบ้างนะครับก็ตามจริงแล้วนะก็ใช้มาแรกๆเลยนะก็อยากจะ clean นะแต่ก็กลัวเพราะว่าไม่กล้าเอาน้ำยาหรือว่าเอาอะไรไปเช็ดเลยนะครับนอกจากใช้น้ำลูบอย่างเดียวนะครับก็นอกตามภาษาซื้อใหม่ๆก็แบบไม่กล้าเอาอะไรไปโดนไม่กล้าเสี่ยงก็เลยปล่อยๆมันไปแบบไม่กล้า clean มากแต่พอไปใช้นานๆแล้วนะก็เริ่มที่จะลองผิดลองถูกกันเองไม่ได้ไปดูคลิปหรอกก็คิดเอาเองว่าถ้าเป็นผ้าก็น่าจะทำความสะอาดแบบนี้ง่ายๆแล้วมันก็ work จริงๆนะครับก็เลยจะมาแชร์ trick ง่ายๆในการในการทำความสะอาดเพื่อนอาจจะคิดว่าเออจริงแล้วฉันก็คิดแบบเธอนี่แหละแต่แบบทำไมแบบ ฉันไม่ทำสักทีอะไรเงี้ยก็แน่นอนว่าบางคนก็อาจจะห่วงของใหม่อะไรเงี้ยเอาเป็นว่ารับรองว่าถ้าเกิดทำตามผมแล้วเนี่ยก็คิดว่าปลอดภัยแน่นอนแล้วก็กระเป๋ายังอยู่ในสภาพดีนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะก็ Prada ใบนี้ <coughs> หนักมากเป็น tote bag นะครับก็จะเห็นจริงอันนี้ใช้มาประมาณกี่เดือนแล้วล่ะ น่าจะ สี่ห้า เดือนได้นะก็ดูใหม่กิ้งอยู่เลยนะตามจริงแล้วเนี่ยมันผ่านศึกสงครามค่อนข้างเยอะเพราะว่าใช้ทุกวันนะไม่ว่าจะเป็นเปื้อนรอยฝุ่นรอยแป้งรอยน้ำหกใส่นะก็ clean กันมันไป clean กันมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะวิธีทำความสะอาดนะครับแต่ผมจะขอเอาชิ้นเล็กๆมาสาธิตดูก่อนละกันนะอ่ะเบื้องต้นนะลองดูนะอันนี้ clean แล้วกับยังไม่ clean นะความจริงอ่ะเพื่อนๆที่ต้องดูสายตาดีๆหน่อยนะก็จะเห็นความแตกต่างมันนิดนึงนะไม่รู้ว่าเห็นกันชัดเปล่าแต่ว่าถ้าดูแบบในกล้องนอกกล้องอ่ะมันจะเห็นว่าแบบ ตัวความเข้มของกระเป๋าเนี่ยจริงๆดูอย่างนี้ไม่ค่อยต่างนะคือตัวเนี้ยมันจะเข้มกว่าแล้วก็ตัวที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ยมันจะดูค่อนข้างซีดๆกว่านั่นเองนะ เดี๋ยวจะลองให้ดูแล้วกันนะครับเอาเป็นด้านหน้าและด้านหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะลองคลีนด้านหน้าให้ดูก่อนนะครับ ก็เอาเป็นว่าสิ่งที่เราจะต้องมีก็จะมีสองอย่างนะครับจริงๆวิธีทำความสะอาดง่ายเขาก็คือว่ากระดาษเปียกหนึ่ง แผ่นนั่นเองนะขอให้เลือกกระดาษที่มันมีมันไม่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมนะครับเพราะว่ากันมันจะแบบทำให้แบบกระเป๋ามันด่างลงหรือว่าไปโดนส่วนที่เป็นหนังแล้วมันจะทำให้เฟดลงอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะแต่ว่าเพื่อความ safe safe ไว้ก่อนผมก็จะเลือกพวกอ่ะคลินิกอะไรอย่างงี้ก็ได้นะที่จะเป็น moist แบบไม่ได้มีแบบ แอลกอฮอล์ผสมนะครับอย่างที่สองก็จะเป็นสเปรย์ตัว waterproof นะครับก็จริงแบรนด์อะไรก็ได้นะหาซื้อได้ตาม Shopee หรือว่า ที่เป็นแผนกขายรองเท้าในห้างอะไรเงี้ยครับพวกสเปรย์กันน้ำก็มาฉีดนะครับ เลือกเป็น nano spray มันจะได้แบบมีการเคลือบที่ดีกว่า ก็เป็นวันว่าจบแค่นี้สำหรับตัวกระเป๋า Prada นะครับอ่านอกจากนี้ก็ยังมี on top นะครับสำหรับ portion ที่มันเป็นหนังนะครับ ก็เราจะใช้พวก leather gel อะไรเงี้ยทำความสะอาดหนังได้นะครับ อันนี้ผมเลือกของแบรนด์ Collonil นะครับ จริงๆ Collonil เนี่ยเขามีทั้งตัวนี้แล้วก็ตัว waterproof นะครับ แต่ผมเอาไว้ใช้กับตัวที่ทำความสะอาดรองเท้าก็เลยไม่ได้เอาขึ้นมาสาธิตให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มเริ่มลอง <laughs> เริ่มเพี้ยนแล้วนะ ก็เริ่มลองเช็ดก่อนนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็เอากระดาษเปียกขึ้นมาหนึ่งแผ่นนะครับ จริงๆนะเพื่อนๆทำได้เองนะ เอาแบบกลิ่นไม่ต้องแรงมากกระดาษธรรมดาง่ายๆนะ ก็เอามาหนึ่งแผ่นแล้วลองเช็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็ดด้านหน้าให้ดูก่อนเนาะแบบนี้นะ อันนี้จริงๆมันไม่ได้มีรอยอะไรเท่าไหร่เลย เพื่อนๆก็เช็ดเช็ดลูบๆไปง่ายๆ ตามแนวไนลอนนะ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าไนลอนของ Prada มันจะแบบออกแนวเฉียงๆนิดนึงอะไรเงี้ย ก็เช็ดเข้าไปนะครับ ตามมุมตามอะไรเดี๋ยวด้านหลังเอาไว้ก่อนนะ อ่าเช็ดแล้วก็ตามพวกซอกซิปอะไรเงี้ยก็เช็ดเช็ด cleaning ไปตรงโลโก้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเช็ดแล้วก็จะฉ่ำๆนิดนึง เทียบกับตรงไม่ได้เช็ดก็จะดูแห้งๆนิดนึง คิดว่ามันน่าจะสังเกตออก นี่ยังไม่เช็ดนะ นี่เช็ดแล้ว มันก็จะดูแห้งๆฉ่ำๆนิดนึง อ่า แบบนี้นะ เราเชื่อไหมว่าทำแบบนี้เราล็อกด้วยสเปรย์กันน้ำนะ ผิวมันจะฉ่ำเนี้ยต่อไปนะ แล้วก็มี texture ที่ดูดีกว่า พูดง่ายๆคือถ้าเรายังไม่ได้เช็ดเนี่ย มันจะดูกระดากกระดากแบบแห้งๆ แต่พอเราแบบเช็ดแล้วแล้วเคลือบสเปรย์กันน้ำเนี่ย ตัว material มันจะดูแบบเงาๆนิดนึง แล้วก็มีความเนียนๆขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบเหมือนเหมือนซื้อออกจากช็อปใหม่ๆเลยอะไรเงี้ย นอกจากนี้นะครับเราก็สเปรย์ตัว on top ไปด้วยตัวสเปรย์กันน้ำตัวนี้นะ ก็ remind กันนิดนึงนะอย่าแบบฉีดเข้าใกล้หน้ามากนะ มันเป็นสารเคมีก็ใครเปิดแอร์อยู่ก็พยายามอยู่เหนือลมอย่าไปอยู่ใต้ลมมันนะครับ แล้วก็ฉีดให้มันพ่นออกไปอย่างนี้นะห่างๆฉีดไปเลยไม่ต้องกลัวแบบมันด่างนะ เปิดเครื่องกรองอากาศดีกว่า ประมาณนี้นะ มันไม่ได้เห็นหรอกว่ามีความแตกต่างเท่าไหร่แต่มันก็เคลือบน้ำลงไปได้นะครับ แต่ผมไม่ได้สาธิตวิธีการแบบเอาน้ำหยอดลงมาดูนะ เพราะว่ามันต้องเซ็ตตัวไว้นานกว่านี้ ซึ่งเวลาในการทำคลิปมันไม่ได้แบบยาวนานขนาดนั้นนะครับ ก็พยายามเลือกกลิ่นตัวที่เป็น มันไม่ค่อยมีกลิ่นมากอะไอตัว waterproof คือมันนี้ไม่ได้โฆษณานะ แบรนด์นี้ผมซื้อใน Shopee มันจะไม่มีกลิ่นหลังจากใช้อ่ะ คือถ้าเพื่อนๆ worry เรื่องแบบกลิ่นของตัวบางอันมันจะออกแบบแนวแบบกลิ่นสารเคมีเยอะอะไรก็ไม่ได้แนะนำนะ อะไรเงี้ย ก็แต่ว่า นั่นแหละตัวนี้มันไม่มีตัวกลิ่นออกมาให้รบกวนใจนะกระป๋องอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้เพราะว่าผมคิดว่าตัวถ้าเกิดเราใส่พวกที่ กระเปรสเปรย์กระป๋องที่มันมีกลิ่นอ่ะเวลาเรามาใช้หรือแบบโดนตัวอย่างเงี้ยกลายว่ากลิ่นเคมีมันจะมาติดเสื้อได้อะไรเงี้ยมันก็ดูแบบไม่ดีใช่ไหม อ่านี่คือด้านหน้านะครับแล้วก็นี่ด้านหลัง ด้านหลังก็เช็ดเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ ก็จริงก็คล้ายๆกันแหละ พยายามเช็ดไปอ่ะจริงๆแล้วจะบอกว่าผ้าไนลอนเขาอ่ะของ Prada เวลาเกิดรอยอะไรแต่พอมาเช็ดจริงๆแล้วมันเช็ดออกง่ายมากเลยนะแล้วก็พอโดนกระดาษเปียกอะไรเงี้ยไอ้ความเฟดของแบบรอยด่างอะไรเงี้ยมันหายออกไปง่ายเลยทีเดียวนะก็คิดว่าตัวไนลอน Prada มันจะแพงที่ว่าเพราะว่าแบบ มัน เช็ดออกง่ายอ่ะเวลาทำความสะอาดมันง่ายมันไม่ได้ฝังลึกอะไรเงี้ยนะครับ อืมแบบนี้ ไม่ได้ใส่แมสเลย คงไม่เป็นไร <coughs> ประมาณนี้นะครับก็ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับการ cleaning ในส่วนของตัว nylon bag นะครับนอกจากนี้พวกตัวหนังอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครจะโฟกัสเรื่องการทำความสะอาดก็ใช้พวก leather gel นะครับสครับแล้วก็ถูมันไปได้ตามปกติง่ายๆนะครับก็ ไม่มีอะไรนะครับก็จบแล้วประมาณเท่านี้นะครับก็จริงๆแล้วสาเหตุที่ทำคลิปง่ายๆออกมาก็เพื่อเพื่อที่จะ บอกเพื่อนๆละกันว่า อ่าเราไม่ต้องไปกลัวหรือว่า worry กับการดูแลกระเป๋ามันมากนะครับจริงผมว่ากระเป๋าไนลอนมันทำความสะอาดง่ายใช้งานง่ายตามคุณสมบัติของมันแล้วแหละแล้วก็วิธีการ cleaning ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะเพียงแค่ผ้าเปียกหนึ่งแผ่นแล้วก็ ตัวสเปรย์กันน้ำนะครับจริงๆถ้าใครไม่มีก็ไม่จำเป็นนะครับก็คือใช้แค่ผ้าเปียกที่เราซื้อได้ตามเซเว่นง่ายๆทั่วไปแต่ว่าให้ดีก็ on top กับตัวนี้จะทำให้ตัว material เขาเนี่ย มัน มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งเราดูแลรักษาดีนะครับมันอาจจะแบบปกป้องพวกแบบละอองน้ำละอองฝนแล้วก็แสงแดดพวก ยู วี อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับทำให้มันมีอายุการใช้งานที่สวยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคามันก็แพงแล้วอะเนาะพวก Prada อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นว่าวันนี้จบคลิปไปเพียงแต่เท่านี้แล้วกันนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าๆครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ